อ้าวเรามาดูเรื่องราวของจอห์นวิกดีกว่า คนถามบ่อยมากๆครับ John wick 5 เมื่อไหร่จะมานะครับ จอห์นวิกเนี่ยมา 4 ภาคแบบที่ไม่ได้นัดไม่ได้คาดหมายว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะ เริ่มต้นตั้งแต่จอห์นวิก1ล้างแค้นให้หมาแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มบานปลายไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย เขาก็มีการทำงาน spin-off จอห์นวิกออกมาเป็น Ballerina From the World of John Wick Ballerina ก่อนหน้านั้นก็มี Continental ออกมาแต่ว่าไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะครับ Ballerina พอใช้ได้ครับณวันนี้เนี่ยเมื่อ Ballerina ออกมาแล้วก็ยังคงมีตัวละครจอห์นวิกของคีอานู รีฟอยู่ในนั้นเนี่ย คุณผู้กำกับหนังเรื่องจอห์นวิกอ่ะคุณแชด สไตเฮลสกี้ตอนนี้แกถือจอห์นวิกเป็นหลักนะครับเพื่อนแกไอเดวิดลินช์เนี่ยมันไปไกลแล้วไปทำอย่างอื่นหมดแล้วนะครับโปรเจกต์จอห์นวิกก็เลยอยู่ในมือของแชด สไตเฮลสกี้เป็นหลักแกไปให้สัมภาษณ์กับ The Hollywood Reporter ครับ The Hollywood Reporter ก็คันปากทนไม่ไหวนะครับยังไงก็ต้องถามว่าแชด John wick 5 เนี่ย จะไม่ถามนะว่าจะมีไหมเพราะว่ายังไงก็ต้องมีแน่ๆถูกไหม แต่ John wick 5 นะวันเนี้ยยังไม่มีโครงการจะเริ่มเลยเนี่ยแล้วคีอานู รีฟนี่60แล้วนะจะ61แล้วนะ ถ้ายังต้องทำต่อไปเนี่ย เราต้องมีการปรับไหม ปรับทิศทางปรับบทบาทให้จอห์นวิกเป็นคนแก่ลงมาน่ะเพราะว่าคีอานู รีฟไม่น่าไหวแล้วถูกป่ะเราจะมีการคิดแบบใส่ตัวละครอื่นที่จะเอาไปบู๊แทนจอห์นวิกก็กลายเป็นเหมือนกับผู้อาวุโสในวงการอย่างนั้นไหม แชด สตาเฮลสกี้บอกว่า ไม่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  ถ้าเราคิดจะทำ John wick 5 นะ เราจะไม่ลดมาตรฐานฉากแอคชั่นลงมาเลยแม้แต่น้อย เราจะย้ายมาตรฐานในสิ่งที่เราทำ ไปสู่สิ่งที่เราไม่เคยทำอีก ตอนถ่ายจอห์นวิกภาคแรกเนี่ยคีอานู รีฟก็บาดเจ็บเข่าสาหัสมากเลยนะ ทำให้เตะต่อยไม่ไหว ก็เลยมีการออกแบบฉากให้มันเป็นยูยิตสูแล้วก็กันฟูขึ้นมาก็คือการใช้ปืนในการต่อสู้ ซึ่งตลอดระยะทางของจอห์นวิกทั้ง 4 ภาคเนี่ยคุณก็เห็นว่าการออกแบบคิวบูของแชด สไตเฮลสกี้กับทีม action star ทีม action design ของจอห์นวิกเนี่ย เขาก็มีการบรรยะบรรยังให้คีอานู รีฟเลยครับไม่ว่าคีอานู รีฟจะออกมาให้สัมภาษณ์หนักหน่วงขนาดไหนก็ตามผมไม่ไหวผมจะตายแล้วผมจะอย่างนั้นอย่างนี้ บทสรุปณวันนี้ก็คือ เราไม่แคร์แชด สไตเฮลสกี้บอกว่าเราไม่แคร์ครับ ว่าคุณจอห์นวิกหรือว่าคุณคีอานู รีฟปัจจุบันจะอายุขนาดไหนก็ตามจะ60จะ70จะไปเท่าไหร่ก็ช่างมัน เราจะไม่มีการอ่อนข้อออมมือให้กับคีอานู รีฟอย่างเด็ดขาดนะ ทุกอย่างถ้าเดินหน้าคีอานู รีฟก็ต้องก้มหน้ารับกรรมในฐานะการเป็นจอห์นวิกไปครับ ตอนนี้นะครับจอห์นวิกภาค5เนี่ยยังไม่มีโปรเจกต์เลยนะโดยเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวแชด สไตเฮลสกี้บอกว่าที่พูดอยู่เนี่ย ทุกคนถามถึง John Wick 5เนี่ย ผมไม่เคยโกหกเลยนะ ผมพูดความจริงตลอดเวลา คือทำภาค 5 เนี่ยแชด สไตเฮลสกี้บอกว่ามันยากมากเลยครับ เพราะว่าตอนเขียนภาค 4 อ่ะเขาเขียนทุกอย่างให้มันจบแบบสมบูรณ์แบบไปแล้ว จอห์นวิกก็หาวิธีการ retire ออกจากวงการได้อย่างที่แกต้องการได้จริงๆ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนั้นเนี่ยจะเป็นการตายปลอมเพื่อเปลี่ยนตัวตนแล้วไปใช้ชีวิตอย่างสงบ หรือแกตายไปแล้วจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีการสรุปนะครับ แต่การจบแบบนั้นของแชด สไตเฮลสกี้เนี่ยมันคือการจบแบบจบเขาเรียกว่าจบอย่างสมบูรณ์แบบครับ แต่แชด สไตเฮลสกี้ก็บอกว่าตัวแกเองกับไมค์ฟินช์ผู้กำกับไอ้คนเขียนบทภาค 4 เนี่ยก็มีไอเดียเรื่องราวนะที่จะไปต่อภาคที่ 5 แล้วมันก็ดีพอสมควรเลย ถ้าเราทำออกมาเป็นหนังสือสักประมาณ 50 หน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสเอาไปให้คีอานู รีฟอ่านแล้วก็ค่อยๆปั้นมันขึ้นมาจากตรงนั้นครับ ทุกคนเนี่ยเหมือนอยากจะให้ภาค 5 เกิดขึ้นนะ แต่ว่าช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่แชด สไตเฮลสกี้เรียกว่ามันเป็นช่วงที่เรากำลังหาสิ่งที่น่าพอใจและเป็นไปได้จริงครับในการทำจอห์นวิกที่5จอห์นวิก5ดังนั้นรอดูต่อไปนะครับว่า John wick 5 จากมือของแชด สไตเฮลสกี้และคีอานู รีฟแสดงเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับจอห์นวิกนี่ไม่ต้องเจอคำถามเหมือน Pirates of the Caribbean ครับหรือว่าเจมส์บอนด์เจมส์บอนด์นี่จริงๆปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้วไม่ต้องเป็นตัวเดิมเปลี่ยนได้เรื่อยๆไม่ต้องเจอคำถามแบบPirates of the Caribbean คืออะไรคือ Pirate นี่เราชอบถามครับว่าไม่มีจอห์นนี่เดปได้ไหมไม่มีกัปตันแจ็คสเปโร่นี่เป็น Pirates of the Caribbean อยู่ไหมส่วนตัวผมอะผมไม่ได้เป็นแฟนจอห์นนี่เดปขนาดนั้นผมก็จะรู้สึกว่ามันก็พอลองได้นะแต่ถ้าเขาอยากจะลองมันก็ไม่แย่นะเป็น Pirate แล้วไม่มีถ้ามันออกมาดีก็อาจจะเป็นไปได้แต่จอห์นวิกเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกับอินเดียนาโจนส์ครับแกคือชื่อเรื่อง 1คือไม่มีตัวละครจอห์นวิกไม่ได้2คือจอห์นวิกไม่ใช่คีอานู รีฟไม่ได้เช่นเดียวกันกับอินเดียนาโจนส์หนังชื่ออินเดียนาโจนส์มึงไม่มีอินเดียนาโจนส์ในเรื่องมึงบ้าแล้ว แล้วข้อที่เป็นเงื่อนไขหนักก็คือข้อที่2ที่ตามมาเหมือนจอห์นวิกเลยครับอินเดียนาโจนส์ไม่ใช่แฮร์ริสันฟอร์ดไม่ได้ดังนั้นชะตากรรมของคีอานู รีฟณวันนี้ไม่ต่างจากแฮร์ริสันฟอร์ดครับถ้าคุณเป็นห่วงว่าโอ้จอห์นวิกเนี่ยจะถึง5มั้ยเนี่ย61แล้วแฮร์ริสันฟอร์ดเล่นภาคล่าสุดนะครับ Dial of Destiny เนี่ยไม่ว่าจะมีการใช้ stunt double ที่หนุ่มกว่ามีการใช้เทคโนโลยี de-age อะไรก็ตามนะครับแต่ปู่แก80เนี่ยก็ยังต้องเป็นอินเดียนาโจนอยู่ครับแกโดนคำสาปอินเดียนาโจนสาปเอาไว้ว่ามึงต้องเล่นไปก่อนเพราะว่าเขายังอยากทำกันอยู่แฮร์ริสันฟอร์ดก็เล่นนะก็เล่นไปวัย80นั่นน่ะดังนั้นถ้าเราเทียบกับสมการของแฮร์ริสันฟอร์ดสบายคีอานู รีฟเหลืออีกตั้ง20 ปี ปีนี้60ถูกไหมกำลังจะ61แฮร์ริสันฟอร์ด80กว่าตอนนั้นอินเดียนาโจนส์โอ้ยตั้ง20 ปีสบายๆผมว่าน่าสนใจนะในวันที่เราได้ดูจอห์นวิกเป็นงอมๆอ่ะถ้าเขาทำหนังจอห์นวิกเหมือนญี่ปุ่นทำโทราซังเนี่ยผมว่า <laughs> ผมว่ามันน่าจะน่าสนใจ นึกถึงเลียมนีสันบูครับ <laughs> เลียมนีสันบูเรื่องสุดท้ายเย้เราอ่านข่าวคุณว่าผมอ่านข่าวนี้บ่อยไหมเลียมนีสันจะบูเป็นเรื่องสุดท้ายเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า5รอบนะครับไม่เห็นแกเลิกเลยแกก็บูพักๆมากลับมาอีกแล้วนายตำรวจเกษียณอายุแต่ว่าไม่ลืมความระห่ำในวันนั้นนะวันนี้มีใครมากระตุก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 แกต้องกลับไปเหมือนเดิม <laughs> อ่ะนั่นคือเรื่องราวของจอห์นวิกนะครับยังไม่หมดนะมีอีกประเด็นหนึ่ง ไม่ถือว่าเป็น spoil ตอนจบ Ballerina ใครดูแล้วจะทราบดีว่ามันจบแบบ แล้วจะยังไงต่ออนาคตของอีฟมังการโรมันมีการจบบางอย่างที่ผมไม่แปลกใจครับที่มีคนถามว่าเขาจะไปต่อให้เหมือนจอห์นวิกเลยไหมเนี่ย ตัวส่วนตัวผมว่าเขาไม่ไปต่อเขาทำแค่นี้แหละแต่เปิดเอาไว้แต่ปัญหาที่ตามมาคือ แฟนๆจอห์นวิกนะครับณเวลาที่ John wick 5มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยอะไรพอมันมีสมการได้เขาก็จับโยงหมดแล้วครับพอ Ballerina เปิดเป็นปลายเปิดแบบนั้นเนี่ย ก็มีการถามตามมาครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นไปได้แล้วไอ้การจบแบบนั้นของ Ballerina มันจะส่งผลต่ออนาคตของจอห์นวิกมากน้อยขนาดไหน เอาตรงนี้ก่อนอย่างที่เราทราบครับว่า From the World of John Wick Ballerina เนี่ยอยู่ในช่วงเหตุการณ์อยู่ในช่วงภาคที่3ต่อภาคที่4เป็นช่วงเวลาที่จอห์นวิก gap อันนั้นซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเฮียแกแบบ เฮียแกทำอะไรอยู่นะตอนนั้นเฮียแกล่วงลงมาจากหลังคาเพราะว่าไอ้วินสตันยิงอยากจะช่วยให้รอดและไอ้บูเบอรี่คิงก็ลากจอห์นวิกเนี่ยไปเก็บเอาไว้ที่ใต้ดินแล้วจอห์นวิกก็แค้น ที่บูเบอรี่คิงมาถามว่าล้างแค้นไหมแล้วมันยกนิ้วอย่างนี้แล้วก็จบไปหลังจากนั้นเปิดมาภาค4แกก็ต่อยกุกกุก พร้อมที่จะกลับไปล้างแค้นพวก High Table แล้วกลับไปทวงแค้นทุกอย่าง แกเอาเวลาไหนไปรับงานนะ ที่แกต้องไปรับงานเรื่องน้องอีฟมังกาโรเนี่ย ที่ director บอกว่าChancellor อย่าเพิ่งทำอะไรนะเดี๋ยวจะส่งคนไปเคลียร์ผมพูดอย่างนั้นเรารู้เลยแม่งจะส่งใครไปเคลียร์อันนั้นมันตรงไหนยังไงแต่ช่างมันไม่เป็นไร คนเขาก็เลยอยากรู้ครับว่าการจบสรุปของตัวละครอีฟมังกาโรแบบนั้นเนี่ยมันจะมีผลกับจักรวาลของจอห์นวิกไหมอันนี้เลนส์ไวส์แมนครับผู้กำกับ Ballerina เนี่ย เป็นคนให้สัมภาษณ์เลนไวส์แมนบอกว่า Ballerina เนี่ยเป็นผลงานที่เขาอยากจะทำให้มันออกมาเป็นหนังเดี่ยวที่ดีที่สุดตอนสร้างเนี่ยเขาคิดถึงเบื้องหลังเรื่องราวทั้งเบื้องหลัง backstory ทั้งเรื่องอนาคตของอีฟแมงกาโรเพื่อที่จะให้เข้าใจตัวละครนี้มากที่สุดแต่ไม่ได้กำหนดเลยว่าเรื่องราวของอีฟแมงกาโรจะต้องไปโผล่ในช่วงเวลาไหนของหนังเรื่องจอห์นวิกในอนาคต แกจะมีโอกาสได้กลับมาช่วยจอห์นวิกใน John wick 5 ไหม ตอนจบของหนังไอ้ Ballerina เนี่ยมันถูกทำให้คลุมเครือโดยตั้งใจ ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนั้น แล้วอีฟมังการูจะไปยังไงต่อเขาต้องการให้ปลายเปิดอันนั้นเนี่ย เกิดสมมติฐานในใจของคนดูมากมาย เอาจริงๆเนี่ย ด้วยความที่หนังปัจจุบันเวลาจบแล้วสำเร็จเนี่ยทุกคนก็จะถามหาภาคต่อเลนส์ไวส์แมนก็เลยไม่ได้ปิดโอกาสในการทำ Ballerina ภาคต่อมากนัก แกมีการคิดไอเดียซึ่งเป็นแผนในจินตนาการเกี่ยวกับตัวละครอีฟมังการโรเอาไว้พอสมควรแต่แกก็ยอมรับว่าแผนในอนาคต กับเรื่องราวของตัวละครอีฟมังการโรที่แกวางเอาไว้คร่าวๆเนี่ย ยังไงก็ยังไม่เกี่ยวข้องกับตัวละครจอห์นวิกหรือว่าจักรวาลหลักของจอห์นวิกอยู่ดีครับ เรื่องราวทั้งหมดจะจบตรงไหนแล้ว John Wick 5จะมาก่อนหรือว่าอะไรจะมาก่อนเนี่ย รอดูก็แล้วกันที่มาก่อนแน่ๆคือเคนครับเคนของนอนนี่เย็นนะอันนี้จะมาเป็นลำดับต่อไปเพราะว่าเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วนะวันนี้เนี่ยจักรวาลจอห์นวิกมันจะถูกขยายมาโอ้ไกลขนาดนี้เนี่ยน่าสนใจมาก